สนับสนุนโดยโครงการบ้านแมกไม้ชายน้ำอำเภอแก่งคอย ใกล้แหล่งธรรมชาติ ย่านชุมชน สถานที่ราชการ สถาบันการเงิน โครงการดีๆแบบนี้มีที่นี่ที่เดียว ความสุขครบครัน ที่บ้านแมกไม้ชายน้ำอำเภอแก่งคอย
เข้าสู่การรายงาน Breaking News จากทีมข่าวสระบุรีเคเบิลทีวีทีวีของคนสระบุรีในช่วงนี้ค่ะ ผู้อำนวยการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 5 สระบุรี และผู้อำนวยการสำนักเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต1ได้ทำพิธีมอบกล้าไม้ให้กับผู้บริหารและผู้แทนจากโรงเรียนต่างๆในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต1เพื่อนำไปปลูกในพื้นที่ของโรงเรียนในการที่จะสนองพระราชสวนีสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถค่ะ
การจัดพิธีมอบกล้าพันไม้และลงนามบันทึกข้อตกลงในการร่วมมือปลูกต้นไม้ในโครงการประชาอาสาปลูกป่า 800 ล้านกล้า 80 พรรษามหาราชินีได้มีการจัดพิธีลงนามขึ้นที่บริเวณห้องประชุมสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต1โดยสำนักงานจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 5 สระบุรีได้ร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต1และผู้บริหารสถานศึกษาจำนวน 128 โรงเรียนเข้าร่วมทำบันทึกข้อตกลงโดยนายสมศักดิ์เร่งเพียรผู้อำนวยการสำนักงานจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 5 สระบุรีและดร.สุเมธีจันหอมผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต1ได้ลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือการทำ MOU ในการปลูกต้นไม้ตามโครงการประชาอาสาปลูกป่า 800 ล้านกล้า 80 พรรษามหาราชินี เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
เมื่อมีโอกาสสำคัญอย่างยิ่งมาถึงพวกเราแล้วในบทบาทของความเป็นข้าราชการสำนักงานเขตในบทบาทของความเป็นผู้บริหารโรงเรียนก็คงต้องไปวางแผนต่อว่าวันนี้เป็นความตระหนักที่เกิดขึ้นด้วยความร่วมมือแต่แผนการดำเนินงานที่จะเกิดขึ้นอย่างแท้จริงในมิติของโรงเรียนที่เชื่อมกับนักเรียนที่ต้องเชื่อมกับผู้ปกครองในชุมชนจะสามารถนำต้นไม้เหล่านี้ไปปลูกเพื่อให้เกิดผลให้เจริญเติบโตยั่งยืนนั้นได้อย่างไรก็ต้องฝากความหวังไว้กับท่านผู้บริหารโรงเรียนทุกท่านนะครับพวกเราทุกคนที่เป็นหน่วยการศึกษา
ท่านผู้อำนวยการ ดรพยานครับและรองตูมพุทธซ้อน ครับ
ครับน้องนี่เด็กครับพอครับครับผม
พยานนะฮะพยานโอเคครับตอนนี้ส่งมอบนะครับ
หลังจากทำพิธีลงนามในบันทึกข้อตกลงด้วยความร่วมมือในการปลูกป่าครั้งนี้แล้วทางด้านผู้อำนวยการสำนักงานจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 5 สระบุรีและผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต1พร้อมกับบุคคลที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันมอบกล้าพันไม้ให้กับผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัดจำนวน 128 แห่งซึ่งพันกล้าไม้ทั้งหมดได้รับการสนับสนุนจากศูนย์เพาะชำกล้าไม้จังหวัดสระบุรีจำนวน 21 ชนิดรวมทั้งสิ้น 27,544 ต้นเพื่อแจกจ่ายให้กับสถานศึกษานำไปปลูกในพื้นที่หรือบริเวณโดยรอบสถานศึกษาของตนเองภายในชุมชน ทั้งนี้กรมป่าไม้และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้ประสานความร่วมมือในการจัดทำโครงการปลูกต้นไม้ตามโครงการประชาอาสาปลูกป่า 800 ล้านกล้า 80 พรรษามหาราชินีเมื่อปี 2556 เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษาวันที่ 12 สิงหาคม 2555 นอกจากนี้ยังได้มีการกำหนดให้มีการปลูกต้นไม้พื้นที่บริเวณบ้านโรงเรียนและสถานที่สำคัญต่างๆเพื่อเป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวในท้องถิ่นชุมชนรวมทั้งเป็นการรณรงค์ปลูกจิตสำนึกให้สร้างความตระหนักให้แก่ครูและนักเรียนได้มีส่วนร่วมในการปลูกและบำรุงรักษาต้นไม้ด้วยจิตอาสา
มีวัตถุประสงค์อันหนึ่งก็คืออยากจะให้ทาง ส่วนของการศึกษานะครับได้ นำนักเรียนนะครับในเขตพื้นที่รับผิดชอบ มาร่วมกันปลูกจิตสำนึกนะครับแล้วก็หวงแหนทรัพยากรป่าไม้ประโยชน์ของป่าไม้นะครับหรือว่าเพิ่มพื้นที่สีเขียวเนี่ยนะครับก็เพื่อเป็นอีกแรงหนึ่งเนื่องจากในการดำเนินงานของกรมป่าไม้เองแล้วเนี่ยก็คงต้องมีการสร้างเครือข่ายนะครับที่ขยายพื้นที่ออกไปให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของทางรัฐบาลนะครับและอีกอันหนึ่งก็คือเป็นแนวทางที่กรมป่าไม้ได้ดำเนินการกับทางสพฐ.นะครับได้บันทึกตกลงร่วมกันอยู่แล้วในส่วนกลางงั้นในเขตพื้นที่เราวันนี้เราก็เลยมาเปิดตัวเป็นครั้งแรกนะครับเพื่อเป็นปฐมฤกษ์เพื่อจะได้ดำเนินงานร่วมมือต่อกันในอนาคต ที่จะช่วยกันดูแลรักษาปลูกบำรุง ให้ต้นไม้เนี่ยเป็นมรดกตกทอด ตกไปสู่รุ่นลูกหลานในอนาคตนะครับเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของเขาต่อไปครับ
ขณะที่ทางด้านดร.สุเมธีจันหอมผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต1ก็ได้กล่าวว่าการทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในปีนี้นั้นทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและป่าไม้ จะได้ร่วมกันทำงานเพื่อให้ประสบความสำเร็จและถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในโอกาส 80 พรรษา ประเด็นสำคัญในการทำพิธีลงนาม MOU บันทึกข้อตกลง ความร่วมมือระหว่างกันรวมไปถึงการมอบกล้าพันไม้ในวันนี้ก็ถือเป็นความสำเร็จไปกว่าครึ่ง ทั้งนี้เพื่อสร้างความตระหนักให้แก่ผู้บริหารโรงเรียนบุคคลที่เกี่ยวข้อง ในการที่จะช่วยกันดูแลปลูกป่า สร้างทัศนียภาพและเพิ่มพื้นที่สีเขียวภายในชุมชนของตัวเอง ขณะเดียวกันก็เป็นการสร้างความตระหนักให้ครูนักเรียนรักและหวงแหนป่าไม้ด้วย เพื่อเป็นการสนองพระราชสวนีของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่ทำให้ประสงค์นิกรชาวไทยเห็นความสำคัญของการปลูกต้นไม้
ครับก็ถือว่าปีนี้เป็นโอกาสที่ดีนะครับของสำนักงานเขตและโรงเรียนของเรานะครับในการดำเนินงาน คือจากปีที่แล้วปีการศึกษา 2556 เนี่ยเราได้ประเมินดูว่าในการส่งเสริมการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมการปลูกต้นไม้ลดภาวะโลกร้อนในการดำเนินงานของเราเนี่ยยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรทีมงานก็พยายามมองว่าจะทำอย่างไรในปีการศึกษาใหม่เนี่ยคือ 2557 ถึงจะดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพ ก็เลยมีโอกาสหลายๆโอกาสที่มาให้กับพวกเรา โอกาสแรกเลยก็คือท่านผู้อำนวยการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 5 สระบุรี ท่านได้กรุณาประสานงานร่วมกันคิดได้เป็นที่ปรึกษานะครับในการดำเนินงานของเราจากที่เราเอาความไปปรึกษากัน แล้วก็ โอกาสที่2ก็คือเนื่องด้วยนะครับในปีนี้กรมป่าไม้กับสปท.ของเราได้ทำข้อตกลงความร่วมมือร่วมกันว่าในปีนี้จะทำงานร่วมกันเพื่อให้ประสบความสำเร็จ และก็ประกอบกับเป็นการถวายราชกุศลแก่องค์สมเด็จพระนางเจ้าราชินีในโอกาส 80 พระชนมพรรษาด้วยนะครับก็เลยได้ร่วมกันตอนนี้ประเด็นสำคัญก็คือว่าเมื่อเริ่มต้นที่ดีเนี่ยก็เท่ากับสำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่งในวันนี้จึงเป็นการจัดพิธีลงนามเพื่อสร้างความตระหนักให้กับผู้บริหารโรงเรียนคนที่เกี่ยวข้องของเราว่าวันนี้นะเป็นการเริ่มต้นด้วยความร่วมมือของทุกฝ่ายต่อไปโรงเรียนก็จะไปมีแผนงานเพื่อสร้างกระบวนการในการปลูกต้นไม้ในโรงเรียนของตัวเองให้กับนักเรียนในชุมชนว่าจะดำเนินการอย่างไรและในการปลูกต้นไม้นั้นนะเนื่องจากของเราเนี่ยสิ่งประกอบสำคัญก็คือกระบวนการจัดการเรียนรู้โรงเรียนก็ต้องให้ความรู้ตรงนี้กับนักเรียนในกระบวนการต่างๆถือว่าเป็นการสร้างประสบการณ์เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนมีทักษะและเจตคติที่ดีในเรื่องของการปลูกต้นไม้และเชื่อว่าในการดำเนินงานปีนี้ซึ่งท่านผอ.สำนักได้กรุณาบอกว่าถ้าขณะดำเนินการมีปัญหาอะไรก็พร้อมจะให้การสนับสนุนพร้อมที่จะให้คำปรึกษาด้วยก็ถือว่าคงต้องประเมินต่อไปนะครับหลังจากเราเริ่มโครงการแล้วว่าโรงเรียนไปดำเนินการอย่างไรได้ผลไหมหรือทางเราซึ่งเป็นสำนัก ของผอ.เขตกับของท่านก็อาจจะไปรวมกันอีกว่าไปร่วมกันคิดว่าเอ๊ะต้องมีกิจกรรมอะไรอีกนะถึงจะ support เข้าไปอีกเพื่อให้มันเกิดผลที่แท้จริงและพอสุดท้ายพอสิ้นปีการศึกษา 2557 เราก็คงประเมินอีกครั้งหนึ่งว่าครั้งนี้ในปีนี้กับผลของปีที่แล้วเป็นอย่างไร อะไรที่เป็นจุดเด่น อะไรที่เป็นจุดด้อย จุดด้อยมันอยู่ตรงไหน อะไรที่เป็นแง่ดีก็จะได้พัฒนาในปีการศึกษาต่อๆไปนะครับ ก็ต้องขอบคุณสื่อมวลชนด้วยนะครับ ที่ได้มาร่วมงานมาร่วมกับพวกเราในทำกิจกรรมที่สำคัญตรงนี้ครับผม
และนี่คือการรายงาน Breaking News จากทีมข่าวสระบุรีเคเบิลทีวี ทีวีของคนสระบุรีในช่วงนี้ค่ะ
สนับสนุนโดยโครงการบ้านแมกไม้ชายน้ำอำเภอแก่งคอย ใกล้แหล่งธรรมชาติ ย่านชุมชน สถานที่ราชการ สถาบันการเงิน โครงการดีๆ แบบนี้มีที่นี่ที่เดียว ความสุขครบครัน ที่บ้านแมกไม้ชายน้ำอำเภอแก่งคอย